ผ้าขี้ริ้วพันตับเนาะจ้ะ
จัดเลย ทำสูตรไปเรื่อยๆเนาะ
ไหนลูกโดดสวัสดีค่ะ
อืม
ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้เนาะจ้ะทุกคนได้เมนูอาหารสิงโตเนาะจ้ะซอยจุ
ซอยจุ
ตับ จุตับหวาน
บ่อยมากค่ะ <laughs>
บ้านนี้เขาชอบแบบว่าบ่อยเพราะว่าจะเปิดร้านเนาะจ้ะก็เลยลองทำดูว่าเป็นยังไงบ้างนี่ค่ะแจ่วเพี้ยขมอำลำถ้วยใหญ่ๆเลยจ้ะ
ซอยจุอืม เพราะใหญ่มากวันนี้
จัดหนักจัดเต็มเนาะ
ค่ะ
ผักแก้มของเราก็จะมีผักแพรวขาดไม่ได้น้องเหมยชอบ
ชอบมาก
แล้วก็
มะระ
มะระ
เฮ้ย มะระลืมเอามาใส่เพิ่ม
เหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรกินแค่นี้ก็ได้
<laughs>
แล้วก็มะเขือม่วงนะจ๊ะ
มะเขือม่วงกรอบๆแล้วก็ผักชี
ค่ะ ผักชีลาว ก่อนที่จะไปกินนะคะ ทุกคนเหมยก็ต้องขออนุญาตดับคาวนิดนึงเนาะเพราะว่าของมันสด ดับคาวสักหน่อยนะจ๊ะของมันสด
โอ้โฮ แก้วใหญ่มากนะคะทุกคน
กราบขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจากคลิปนี้ แก้ว
ไม่หมดแก้วนี้ไม่ต้องกลับบ้านนะคะ <chuckles> ส่วนอันนี้ 2 ซาวค่ะ อิหยัง 2 ซาว
สงซาวน้ำมะพร้าวสกัดแท้ 100% มาเด้อจ้าแซ่บๆน้องกันจ้า ฝีมือน้องเหมยนะคะ อาจารย์เหมยนะจ๊ะพี่ขออนุญาตก่อนเด้อทางงานวันนี้
เอาเลยค่ะ
นี
อื้อฮื
่
อ อันนี้ไม่ใช่เนื้อหมูนะคะทุกคน มันเป็นเนื้อวัวที่แบบมันยังไม่แก่เนาะ
เนื้อวัวแบบอ่อน
เนื้อวัวอ่อนค่ะ อุ๊ย แค่ลิ้นยังติดปากเลย ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาว่า ไม่ เข้าไม่ถึงสุรินทร์เนาะ
ไม่ถนัดอ่ะ พี่ได้กลิ่นก็แบบว่า
<chuckles> เป็นยังไงมันตีจมูกใช่ไหม <chuckles>
ฝันแล้ว ตีจมูกฝันแล้วเมื่อกี้
อืม
คลิปนี้หมวยก็กราบขอโทษขออภัยคนที่ไม่ทานดิบด้วยนะคะ ขอโทษหลายๆด้วยจ้า
ผม ทำ
อมอำลำ
อร่อย
ผ้าขี้ริ้วพันตับเนาะจ้ะ
จัดเลย อา หนูลองทำมั่ง
ตุ้ยให้ดูก่อน
อื้อฮือ
น้ำจิ้ม
ตับใหญ่มาก
ข้นๆเลยจ้ะ น้องเพิ่นจะเปิดร้านเนาะจ้ะก็เลยแบบว่าเฮ็ดเมนูนี้บ่อยเนาะจ้ะจะเปิดร้านอาหารอีสานเนาะค่ะ
บ่อยมาก ทำสูตรไปเรื่อยๆเนาะ อื้อฮือ เผ็ดไหม หนูทำเผ็ดนะรอบนี้
พอดีอ่ะ
อ้าวเหรอ
พี่เป็นคนกินเผ็ดกินได้ ไหนลูกโดด
อืม
ลูกโดดกินทีละสองไปเลยจ้ะ
มะเขือกรอบ มะเขือม่วง
แซ่บแห้ง มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้ะ อาหารสิงโต เนื้อพันผัก อืม อร่อยมาก ตอนนี้รู้สึกว่า
น้ำจิ้มถ้วยเดียว
น้ำจิ้มทำได้รสชาติแบบว่า เป๊ะละ ทำตอนไหนก็เหมือนเดิม
จริงๆใช่ไหมพี่หมวย
อืม
อย่าไว้น้องเด้อ
ไม่เพราะว่าเรา
ลอยแล้วตอนนี้
เหมือนเขาจะจดสูตรไว้นะคะ ว่าแบบ ตรงนี้เท่านี้เท่านี้เนาะจ้ะ
น่าจะมือนิ่งแล้วอ่ะ แต่ละคนเนาะเหมือนแม่ครัวเนาะเหมือนเชฟอย่างเงี้ย
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
เขาจะรู้ปริมาณ
อืม ผักกับกรอบกรอบจ้ะกรอบแซ่บ
วันนี้ผ้าคีริ้วมีสองแบบ มีแบบฟอกกับแบบเนี่ย
แบบไม่ฟอก
แบบไม่ฟอกค่ะ แต่แบบฟอกมันกรอบนะ
กึดๆเลยใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกสบายนางไหม
สบายนะ
โอ้ยแสบแห้งจ้ะจุดึกเนาะจ้ะจุรอบดึก อืม
อร่อยมาก
มาสุรินทร์เขาต้องกิน น้ำมะพร้าว ถึงจะมาถึงสุรินทร์ อืม หมวยไม่ถนัดด้วยค่ะทุกคนรู้สึกว่าแบบ ยังแบบว่า
ของแท้
บ่มักน้ำมะพร้าวนะจ๊ะมักน้ำแบบว่าน้ำลำไยอย่างสินะชอบน้ำลำไยมากกว่า
เจ๊จำคลิปแรกที่เรา ลงได้ไหมที่ว่าหนูกินครั้งแรกอะซอยจุ๊อะ
อือฮึ เป็นไงบ้าง
มีคอมเมนต์หนึ่งไง
ว่า
ถ้ากินซอยจุ๊ก็จะต้อง สองซาว
อ๋อ ก็เลยแบบว่าลองดูใช่ไหมหรือว่าปกติ
จัดให้
กินอยู่แล้ว
ก็กินนะแต่ส่วนมากใส่น้ำแดงนะ <laughs>
เนี่ยค่ะ สาวเมืองช้างของแท้เราจะต้องประมาณนี้ อือหือนี่จ้ะ สดแห้งจ้ะตับ
อือหือ ผักชีหอมมาก
อืม ซอยจุรอบดึก
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเนาะ เจ๊อะ
นิดนึงไม่อ้วนอยู่นิดนึง
<laughs>
อวบอวบ อวบระยะสุดท้าย
อืม
ไม่แต่กินดึกกันจริงๆนะ
สเปคผู้ชายอะอวบ
จริงเหรอ
จริง อย่าผอมเลย ผอมเกินก็ไม่สวยนะ
ไม่นะอยากแบบว่า พอดีพอดีนะ แต่ในใจก็อยากผอมนะเพราะว่ามันใส่ชุดแล้วแบบว่าดูดีไง
แค่นี้ก็สวยแล้ว
อืม แซ่บแห้งจ้ะ เนื้อนี่บ่แม่นหมูเด้อจ้ะเป็นเนื้อวัววัวอ่อนเนาะจ้ะ
ใช่
ไม่เหนียว
เพราะว่า request กับเจ้าของร้าน บอกว่าไม่เอาวัวแก่นะ อืม
กินยากใช่ไหม
ใช่ อืม
อาจารย์เหมยกินผักเก่งมากเลย ขออนุญาตข้ามฝั่ง
อร่อย หิวจริงๆนะเนี่ย
หิวจริงจัง
หิวจริง
มาเล่นบ้านหมู่ตั้งแต่หัวค่ำพู้นจ้ะยังบ่ทันได้พักท้องอยู่จ้ะกินบ่ทันได้หยุดอยู่
เรื่อยๆเนาะ
กินไม่เยอะแต่กินได้ตลอด
อืม
ลูกโดด
แก้วใหญ่เกิน คลิปที่แล้วมีแต่คนตกใจแก้วเรานะ
ใช่ไหม
<laughs>
ไม่อันนั้นยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ
อืม
สถานการณ์จริงอะนะวันนี้สถานการณ์จริง
อืม แก้วใหญ่สะใจมาก
อร่อยมาก
ชอบเนี้ย มันกรุบๆอ่ะ
สะใบายนางตำก็อร่อยนะเอามาตำเอามายำ
เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันเนาะ
จัดไป
แต่ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยเนาะ
กินน้ำก่อน
น้ำชาน้ำเก๊กฮวยบ่ <laughs>
สดชื่น แซ่บ
ฟินมาก
บ่ได้มีเจตนาใดๆเด้อจ้ะถ้าหมวยกับน้องเหมยเฮ็ดหยังบ่ถูกใจก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเพราะว่าเพื่อความบันเทิงเนาะจ้ะกินไปก็ต้องมีความสุขเนาะ
ค่ะ
กินอย่างมีความสุขนะคะทุกคนกินแล้วทุกข์อย่ากิน
อืมแซ่บ กินอย่างเดียวเลยเนาะ <chuckles>
แซ่บแฮง
อืมวันนี้ผักจะหมดเลยอะ
ผักเกือบครึ่งโล
เกือบอืม
เกือบโล
โดด
ฟิน น้ำจิ้มแจ่วขมอำลำ ขมพอดี ไหนน้องมะระเมื่อกี้เหลือลูกหนึ่ง หมดแล้วบอกอ๋อนี่ <laughs> มะระลูกหนึ่งจ้ะมะระปลอม
สุดท้ายแฟนหล่อนะ
มี FC เขามาใหม่ว่า เป็นหยังคือเอิ้นว่ามะระปลอมเนาะจ้ะ
อือหือ
คือหมวยเรียกของหมวยเองเนาะจ้ะ เรียกเพื่อความบันเทิง แต่ก่อนกินแบบว่ากินมะระเยอะจน FC แซวอะนะหมวย
อืม
ว่าแบบกินง่ายเหมือนขนม
อืมไม่ใช่มะระของจริงหรือเปล่าอืม
เหมือนขนมเลยนะ ก็เลยเรียกตาม FC เนาะจ้ะ
มันก็ขมแล้วเนาะแต่เรากินจนชินแล้วไง
ใช่ มันเป็นขมแบบว่า
อืมก็เหมือนผักสะเดาอะหนูยังชอบเลยอะเนาะ
ขม ขมเหมือนได้สุขภาพนะอ้าวฟีลแบบนั้นจริงๆนะ
ใช่
ผ้าขี้ริ้วพันตับ
สองคนนะคะจะหมดไหมถาดหนึ่ง
อร่อยอ่ะ
อืมอร่อยจริง ดูดนี้ละ น้ำจิ้มแบบตุ๋ยพอดีมากอะ
อืม
อืม ไม่แห้งเกินแล้วก็ไม่เหลวเกินเนาะ
เนื้อพันผัก อืม
อร่อย <chuckles> อยู่ด้วยกันแล้วเจริญอาหารมาก <chuckles>
เช่นเคยนะคะทุกคนถ้ากินส้นลวดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะคลิปนี้ ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ แซ่บจ้ะ ลูกโดดอีกสักคำก่อน
อืม เนื้ออีกสักชิ้นค่ะ
จัดไป
มันแสบไหมหยุดไม่ได้
อือฮึ ว่าจะกินหมดก็เดี๋ยวไปกินหลังคลิปดีกว่าเนาะมันจะยาวไปนะเพราะว่ากลัวเบื่อเนาะจ้ะ
อือฮึ ใช่
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะซอยจุรอบดึกจุตับหวาน อร่อยมากแซ่บมากน้ำจิ้มแบบว่าขมอำล่ำเนาะจ้ะหมวยก็กราบขอโทษขออภัยคนที่ไม่ทานดิบอีกครั้งหนึ่งนะคะขอโทษหลายๆด้วยจ้าคลิปนี้แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยและก็น้องเหมยไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย